สมมุติว่าวันหนึ่งโรคของเราแตกเกิดภัยพิบัติมีเชื้อโรคน้ำท่วมแผ่นดินไหวสงครามนิวเคลียร์อุกกาบาตพุ่งชนโลกเราต้องกักตุนเสบียงเพื่ออยู่รอดแต่อาหารอะไรล่ะที่มันเก็บได้นานเก็บได้ดีที่สำคัญไม่ทำลายสุขภาพคลิปนี้มีคำตอบครับสำคัญต้องไม่ทำลายสุขภาพด้วย ท่านผู้ชมอยู่กับดรแบงค์ชิระในช่อง coach bank ใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารทำเป็นยาช่วงวิชาการเข้าใจง่ายวันนี้เรากำลังคุยกันถึงเรื่องเก้าบวกหนึ่งอาหารที่ไม่มีวันบูดมีวันเน่าเก็บได้กี่ปีก็ไม่เสียแต่คลิปนี้เราจะไม่พูดถึงอาหารกระป๋องนะครับเพราะว่ามันเก็บได้นานอยู่แล้วเอาที่ท่านผู้ชมไม่เคยได้ยินดีกว่าถ้าผมพูดถึงอาหารที่ไม่มีวันเน่าเสียสิ่งที่ท่านผู้ชมคิดออกเป็นอันดับแรกเลยก็คงหนีไม่พ้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือพวกอาหารกระป๋องใช่ไหมครับแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าจริงๆแล้วของเหล่านั้นนอกจากจะไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วมันยังมีวันหมดอายุอีกด้วยอะไรนะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยนะมีวันหมดอายุใช่แล้วแต่ด้วยความที่มันเก็บได้นานมากจนบางทีคนส่วนมากหลงลืมไปว่าพวกมันมีวันหมดอายุท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการสนับสนุนการให้ข้อมูลช่องนี้สามารถกดปุ่มจอยสีฟ้าใต้คลิปได้แล้วนะครับจะช่วยเป็นกำลังใจในการเรียบเรียงถ่ายทำและหาข้อมูลให้ผมกับทีมงานมากๆเลยเก้าบวกหนึ่งอาหารที่ไม่มีวันเสียอันดับที่หนึ่งคือ raw honey น้ำผึ้งดิบอะไรนะ coach bank น้ำผึ้งไม่มีวันหมดอายุเลยเหรอใช่ครับถ้าท่านผู้ชมได้ของแท้และของดีนะอยู่ได้เป็นพันปีเลยหลายชนเผ่ายุคโบราณให้คำจำกัดความน้ำผึ้งเอาไว้ว่ายาของพระเจ้าพวกมันมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากและดีต่อเส้นผมของคุณดรอลิซาเบธ แทรตเนอร์แพทย์แผนจีนและแพทย์เชิงบูรณาการให้ข้อมูลเอาไว้ว่าตั้งแต่โบราณน้ำผึ้งมักถูกเอามาใช้เป็นการดูแลบาดแผลสดเพราะมนุษยชาติในสมัยนั้นพวกเขาค้นพบความสามารถในการต้านทานแบคทีเรียตามธรรมชาติในน้ำผึ้งมันถึงถูกใช้รักษาโรคอย่างแพร่หลายถึงกับเคยมีชื่ออยู่ในใบสั่งยาโบราณเลยนะครับย้ำว่าท่านผู้ชมสามารถเอาน้ำผึ้งแท้มาทาแผลสดได้เลยช่วยยับยั้งการติดเชื้อด้วยและส่วนที่ดีที่สุดของมันก็คือมันไม่มีวันหมดอายุที่จริงแล้วไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยครับนักโบราณคดีได้พบหม้อน้ำผึ้งอายุพันปีในสุสานอียิปต์โบราณแล้วคนที่เจอลองเอานิ้วจิ้มมาชิมดูปรากฏว่ามันยังกินได้มันไม่บูดหวานหอมเหมือนเดิมเหมือนของใหม่แต่อะไรที่ทำให้มันอยู่มาได้นานแสนนานขนาดนั้นท่านผู้ชมสงสัยไหมครับนักวิทยาศาสตร์ก็สงสัยเหมือนกันพวกเขาเลยเริ่มทำการค้นคว้าวิจัยอย่างต่อเนื่องจนได้ข้อสรุปว่าน้ำผึ้งข้างในนั้นจะมีน้ำตาลกลูโค ส กลูโคนิก แล้วก็มีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ด้วย เอช ทู โอ ทู เป็นน้ำตาลระดับความชุ่มชื้นต่ำมี low moisture เป็นกุญแจสำคัญในการมีอายุยืนยาวของน้ำผึ้งนั่นเอง ดังนั้นถ้าวันหนึ่งโลกจะแตก น้ำผึ้งถือได้ว่าเป็นทั้งอาหารและยาที่คุณควรจะมีไว้ในห้องเก็บเสบียงของคุณอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ท่านผู้ชมยังจะเอาไว้ใช้ดองกระเทียม ดองกล้วยได้ด้วย เอาไว้ถนอมอาหารอย่างอื่นได้อีกนะครับ ท้ายคลิปจะมีวิธีเก็บข้าวขาวและวิธีกินไม่ให้เสียสุขภาพด้วย ดูให้จบนะ จะได้ความรู้เรื่องการกินข้าวขาวอย่างเต็มๆเลย ปัญหาของน้ำผึ้งก็มีเยอะ สมัยนี้ปลอมกันทั่วไปเลย เคยทำคลิปเจ็ดอันตรายของน้ำผึ้ง ถ้าไม่รู้อย่าเพิ่งกินเอาไว้แล้วนะครับ ดูตรงนี้ได้เลยมันเป็นของดี แต่ทำปลอมกันเยอะมาก อาหารที่ไม่มีวันเสียอย่างที่สอง Apple Cider Vinegar หรือที่เราคุ้นหู เอ ซี วี น้ำส้มสายชูหมัก น้ำหมักจากผลไม้อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักสมอไทย น้ำหมักสับปะรด น้ำหมักมะพร้าว น้ำหมักมะขามป้อม พวกนี้ได้หมดเลย อาจารย์คะ น้ำส้มสายชูมันไม่เสียก็จริง แต่รสชาติมันกินยากมากเลย เหมาะจะเอาไว้เป็นเสบียงวันสิ้นโลกหรอคะ เป็นคำถามที่ดีมากครับ ถึงแม้ว่า เอ ซี วี จะกินยากไปสักหน่อย แต่ในช่องนี้ก็มีคลิปสอนวิธีกิน หลายๆแบบเอาไว้เยอะแล้วคลิกได้เลย ที่สำคัญอยากจะให้มองไปที่ประโยชน์ของมัน เพราะถ้าเกิดวันสิ้นโลกจริงๆนี่แหละเป็นแหล่งเพคติน ไบโอติน โฟลิก วิตามิน ซี วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง บี หก โซเดียม และแคลเซียม โพแทสเซียม และธาตุเหล็กให้ท่านผู้ชมได้อย่างดี เอ ซี วี อัดแน่นไปด้วยแบคทีเรีย อัศวิน แล้วก็เอนไซม์ที่ดีครับ สำคัญที่สุดมันมีเอนไซม์ที่ช่วยย่อยอาหารที่เรากินลงไป ท่านผู้ชมลองจินตนาการตามนะ ในวันหนึ่งที่เกิดสงครามข้าวยากหมากแพง ผักสดผลไม้สดหาไม่ได้ เราต้องกินแต่ผักแห้งผลไม้อบแห้ง จะไม่เหลือเอนไซม์เหลือน้อยมาก เราจึงต้องมีหัวเชื้อเอนไซม์รักษาระบบย่อยอาหารไว้ โรคท้องอืดอาหารไม่ย่อย ต้องรีบกินเลยนะ เอ ซี วี ยังช่วยลดน้ำหนักลดอาการปวดท้องตามธรรมชาติ อาหารเป็นพิษให้ท่านผู้ชมได้อีก แต่ต้องบริโภคในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ จริงๆแล้วน้ำส้มสายชูสีขาว น้ำส้มสายชูบัลซามิก น้ำส้มสายชูราสเบอร์รี่ น้ำส้มสายชูไวน์ขาวมิริน น้ำส้มสายชูข้าว แล้วน้ำส้มสายชูไวน์แดงก็ไม่มีวันหมดอายุเช่นเดียวกัน สถาบันน้ำส้มสายชูระบุว่าเนื่องจากธรรมชาติของกรดน้ำส้มสายชูทั้งหลายจึงสามารถเก็บรักษาตัวเองได้และไม่จำเป็นต้องแช่เย็นด้วย ขอย้ำไม่จำเป็นต้องแช่เย็น ด้วยเหตุผลนี้จึงสามารถใช้น้ำส้มสายชูเพื่อช่วยทำให้อาหารอื่นๆของคุณ ไม่เน่าไม่เสียได้ด้วย อย่าลืมนะครับ อาหารดีๆ วิตามินครบๆในวันโลกแตก เอ ซี วี Apple Cider ต้องมีไว้ ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์หนึ่งไลค์กดแชร์หนึ่งแชร์ให้ผมและทีมงานด้วยจะเป็นการช่วยช่องนี้ได้ม มากๆเลยครับ ถ้ามีคำถามอะไรว่าอันนี้กินได้ไหมอันนี้เก็บยังไง อันนี้ทำยังไงเลือกซื้อยังไง ถามมาใน YouTube ข้างล่างนี้ได้เลย จะเป็นที่ที่เห็นเร็วที่สุดเลยนะครับ coach bank คะ เอ ซี วี เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคอะไรบ้าง ใครห้ามทานบ้าง ทำคลิปไว้แล้วนะครับ เจ็ด โรค เอ ซี วี ช่วยได้ดีที่สุด มีงานวิจัยรองรับใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยครับ อาหารที่ไม่มีวันเสียอันดับที่ สาม คือแป้งข้าวโพด ภาษาอังกฤษว่า corn starch อะไรนะครับ ฟังผิดหรือเปล่าแป้งข้าวโพด เหมาะที่จะเป็นอาหารวันสิ้นโลกด้วยเหรอ เราจะเอามันมาทำอะไรกิน แน่นอนว่าเหมาะครับขึ้นอยู่กับว่าเรามองมันแบบไหนและเอามาใช้เป็นหรือเปล่า ก่อนอื่นเลย แป้งข้าวโพดเป็นอาหารอมตะแน่นอนตราบใดที่มันไม่เปียกมันจะไม่มีวันเสีย ในสมัยโบราณ แป้งข้าวโพดถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์ช่วยในการทำอาหารและของหวานหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นซุปสตูพายแป้งข้าวโพดมีส่วนช่วยให้ขนมอบบางชนิดนุ่มขึ้น อีกทั้งยังมีการใช้ในราดหน้าข้าวหน้าไก่ทำให้น้ำมันเหนียวขึ้นเป็นน้ำราดหน้าน้ำราดหน้าไก่นะครับ การทำแป้งข้าวโพดนั้นผู้ผลิตจะทำโดยการแยกรำข้าวจมูกข้าวโพดและเอนโดสเปิร์มของเมล็ดข้าวโพดออกจากกันก่อน จากนั้นแป้งจากเอนโดสเปิร์มเมล็ดข้าวโพดจะถูกสกัดด้วยกระบวนการที่เรียกว่าบดเปียก wet milling เริ่มจากการนำเม็ดข้าวโพดไปแช่น้ำก่อน แล้วทำการแยกเมล็ดออกเป็นส่วนๆทำให้ได้แป้งข้าวโพด น้ำมันข้าวโพด และน้ำเชื่อมข้าวโพด แป้งข้าวโพดเป็นแป้งที่มีแคลอรี่และคาร์โบไฮเดรตสูงมาก แป้งข้าวโพด หนึ่งร้อย กรัม จะประกอบด้วยพลังงาน สามร้อยหกสิบสาม กิโลแคลอรี่ โปรตีนก็มีนะครับ แปดจุดห้า กรัม คาร์โบไฮเดรต เจ็ดสิบหกจุดเจ็ด กรัม ไขมัน สามจุดเจ็ด กรัม เห็นแห้งๆอย่างนั้นเถอะ ไขมันมันก็มีนะ ดังนั้นถ้าเกิดวันสิ้นโลกจริง แป้งข้าวโพดมีปริมาณแคลอรี่และคาร์โบไฮเดรตสูง เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งในยุคที่อาหารขาดแคลน เพราะมันสามารถช่วยเพิ่มน้ำหนักตัวให้ท่านผู้ชมได้ มีแคลอรี่สูงให้พลังงาน แถมยังเหมาะกับผู้ที่มีอาการแพ้กลูเตน เพราะว่าแป้งข้าวโพดปราศจากกลูเตนนะ ส่วนเมนูที่เอาแป้งข้าวโพดไปทำได้ง่ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูพวกซุปข้นต่างๆ ถ้าท่านผู้ชมรู้ว่าเอาแป้งข้าวโพดไปทำอะไรได้อีก คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ข้างล่างนี้เลย แล้วแป้งไม่เป็นเบาหวานหรอคะ เปลี่ยนเป็นน้ำตาลไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งอีกจะดีเหรอคะ ในบรรดาแป้งหลายๆอย่าง แป้งข้าวโพดราคาถูกเก็บได้นาน แต่ถ้าเกิดอยากจะรู้วิธีกินแป้งในผู้ป่วยมีคลิป เจ็ด อาหารแป้งต้านมะเร็งไว้ข้างบนนี้แล้วนะครับ คลิกดูได้เลยใครดูแล้ว ลืมแล้วก็ย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะครับ เก้าบวกหนึ่ง อาหารที่ไม่มีวันเสีย อันดับที่สี่คือเกลือ ท่านผู้ชมทราบดีอยู่แล้วครับว่าเกลือไม่มีวันเสีย นอกจากจะใช้ปรุงอาหารแล้ว เรายังสามารถใช้ถนอมอาหารได้อีก ในสมัยโบราณอาจจะไม่เชื่อว่าเกลือมีค่ามากกว่าผ้าไหมแล้วก็ทองคำเลยนะครับ เพราะความสามารถในการถนอมอาหารนี่แหละมันเลยราคาแพง ป้องกันอาหารไม่ให้บูดไม่ให้เน่ามาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ที่มันทำแบบนั้นได้ก็เพราะกระบวนการที่มีชื่อว่า osmosis อะไรนะคะ reverse osmosis หรือเปล่าใช่ครับ มันเป็นการเดินทางของน้ำ จากความเข้มข้นมากไปความเข้มข้นน้อย เมื่อเกลือทำให้ออสโมซิสเกิดขึ้นน้ำทั้งหมดจะถูกดึงออกจากอาหารจนแห้ง แห้งเกินกว่าเชื้อราแบคทีเรียต่างๆจะสามารถเจริญเติบโตได้นั่นเอง อาหารเลยไม่สูญเสียสุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ ปรุงรสได้ถนอมอาหารได้ถ้าไม่โดนน้ำท่านผู้ชมเคยเห็นปลาเค็มใช่ไหมฮะที่เขาดองเกลือ หรือว่าอะไรที่ดองเค็มๆเนี่ยพวกเนี้ยแบคทีเรียเชื้อราไม่กินไม่ชอบเลย เก็บได้นานมาก เพราะว่ามันถูกดูดน้ำออกไปหมดแล้ว ถ้าคุณมีแผนตุนเสบียงเอาไว้ยามฉุกเฉินยามโลกแตกก็อย่าลืมเก็บเกลือของคุณให้ห่างจากน้ำนะครับเก้าบวกหนึ่งอาหารที่ไม่มีวันเสียอย่างที่ ห้า dried legumes หรือว่าพืชตระกูลถั่วแบบแห้งของพวกนี้มันก็เสียได้ไม่ใช่เหรอคะมันเป็นข้อสงสัยที่ดีครับจริงๆแล้วพืชตระกูลถั่วต่างๆถ้าเรานำมาทำให้แห้งแล้วเก็บไว้ไม่โดนอากาศเลยมันจะไม่เสียครับให้ดีใส่ตู้เย็นเอาไว้ด้วยดังนั้นถ้าท่านผู้ชมจะเก็บอาหารพวกเมล็ดพันธุ์พืชไว้เป็นเสบียงสิ้นโลกแนะนำให้ใส่ถุงซีลอากาศไว้เลยแล้วแบบดูดอากาศออกให้หมดเลยนะประโยชน์ของถั่วเมล็ดพันธุ์ต่างๆนั้นมีมากจริงๆในช่องนี้ให้ความรู้มาเยอะแล้วนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากรู้คลิกข้างบนได้เลยมันมีโปรตีนคุณภาพมีไฟเบอร์และก็มีโพลีแซคคาไรด์ที่ไปเลี้ยงแบคทีเรียอัศวินของคุณ resistant starch ก็มีครับสาธยายเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดมีงานวิจัยออกมามากมายด้วยว่าพืชตระกูลถั่วบางชนิดช่วยให้ระบบขับถ่ายดีอุดมไปด้วยวิตามินไฟเบอร์เกลือแร่แร่ธาตุสูงแถมถ้ากินเป็นประจำจะช่วยให้อายุยืนขึ้น longevity ขึ้นนะครับแต่ขั้นตอนในการเก็บอาจจะยุ่งยากนิดนึงแนะนำให้แบ่งถุงซีลสูญญากาศเล็กๆสำหรับเป็นมื้อๆเลยเวลาแกะถุงหนึ่งมันจะได้ไม่ไปกระทบถุงอื่นๆที่สำคัญต้องเผื่อเวลานิดนึงนะถ้าท่านผู้ชมจะทำอาหารจากเมล็ดพืชอบแห้งพวกนี้เราจะต้องเอามันมาแช่น้ำก่อนพอมันนิ่มแล้วเวลาไปประกอบอาหารจะสุกง่ายขึ้นครับแล้วก็ไม่เปลืองไฟที่สำคัญพอสถานการณ์กลับมาคลี่คลายฟ้าเปิดแล้วอย่าลืมว่าถั่วทุกเม็ดสามารถเติบโตเป็นต้นถั่วใหญ่ได้ขยายพันธุ์ได้อีกโอ้โหมีแต่ข้อดีกับข้อดีมี beans dry beans ถั่วเมล็ดแห้งเอาไว้ในใต้ถุนบ้านของท่านผู้ชมเลยสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นสุภาพสตรีท่านใดกำลังมองหาอาหารดีๆช่วยระบบภายในคุณผู้หญิงแต่ไม่รู้จะกินยี่ห้ออะไรยี่ห้อไหนดีปลอดภัยได้มาตรฐานทักแชทมาเลยนะครับที่ ไลน์ at Coach Bank Market ครับผู้เชี่ยวชาญพร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วอาหารที่ไม่มีวันบูดไม่มีวันเน่าอย่างที่ หก Extra Virgin Coconut Oil น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์น้ำมันมะพร้าวที่เอามาปรุงกับข้าวนี่นะครับมันไม่เสียใช่ท่านผู้ชมที่บ้านผมเก็บไว้นานจนมันเป็นกลิ่นหืนคิดว่าเสียแล้วก็ทิ้งไปแล้วจริงๆแล้วน้ำมันมะพร้าวเองก็มีหลายประเภทนะต้องดูด้วยนะครับแบบที่ท่านผู้ชมมีอาจจะเป็นแบบที่เก็บได้ไม่นานเลยเสียขึ้นหืนดังนั้นไม่ต้องคิดมากครับน้ำมันที่เราใช้ประกอบอาหารเหล่านี้มีหลายประเภทมากแต่ละชนิดก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันถ้าเราจะวัดกันที่อายุการเก็บรักษาน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ถือว่ากินขาดน้ำมันชนิดอื่นเลย น้ำมันมะพร้าวชนะเลยนะครับเก็บได้นานที่สุดหลังจากผ่านไป สองถึงสาม ปีน้ำมันมะกอกจะเริ่มเหม็นเหินส่วนน้ำมันพืชอื่นๆมักจะมีอายุเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นในทางกลับกันสามารถเก็บน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ได้ตลอดไปเลยไม่มีวันหมดอายุด้วยข้อควรระวังถ้าเกิดอยากจะได้น้ำมันมะพร้าวที่ไม่มีวันหมดอายุจริงๆท่านผู้ชมจะต้องหาตัวที่สกัดเย็นบริสุทธิ์ด้วยนะครับขอย้ำว่าสกัดเย็นคุณต้องแน่ใจว่าคุณกำลังเลือกซื้อน้ำมันมะพร้าวที่ไม่ผ่านการกลั่นเข้าบ้านเพราะถ้าซื้อน้ำมันมะพร้าวที่กลั่นมาถึงแม้รสชาติมันจะอร่อยมากกว่ากลิ่นหอมกว่าแต่กระบวนการเหล่านี้มีส่วนทำให้ความสามารถของไขมันอิ่มตัวในการป้องกันปฏิกิริยาออกซิเดชันลดลงและทำให้น้ำมันมะพร้าวที่ผ่านการกลั่นมีความไวต่อกลิ่นหืนได้ง่ายและเสียง่ายกว่าปกติครับของที่ควรจะเก็บตุนเอาไว้ในบ้านคุณอันดับที่เจ็ดเพราะมันไม่เสียหายก็คือเครื่องเทศต่างๆเครื่องเทศไม่เสียจริงๆเหรอฮะเคยเห็นว่าหมดอายุติดอยู่ข้างซองเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับท่านผู้ชมเครื่องเทศต่างๆมันผ่านกรรมวิธีทำให้แห้งแล้วและเก็บแบบไม่ให้โดนอากาศโอกาสที่พวกมันจะเสียได้เท่ากับศูนย์เลยครับแต่ต้องไม่โดนอากาศจริงๆแต่ที่พวกมันมีวันหมดอายุบอกเนี่ยก็เพราะว่าเครื่องเทศบางชนิดเมื่อผ่านเวลาไปพวกมันจะสูญเสียรสสูญเสียกลิ่นแต่เรายังสามารถนำมาบริโภคได้ยังไม่มีปัญหาผมแนะนำให้ท่านผู้ชมที่ต้องการกักตุนพวกเครื่องเทศแห้งไว้ใช้ยามฉุกเฉินให้เก็บวิธีเดียวกับพวกเมล็ดธัญพืชอบแห้งเลยคือแยกถุงซีลเอาไว้ใช้เป็นมื้อๆถ้าเก็บแบบนี้ได้คุณก็จะมีเครื่องเทศใช้กันยาวๆไม่ว่าจะเป็นปาปริก้าออริกาโนอบเชยขมิ้นชันกานพลูใบกระวานพริกไทยดำเก็บได้หมดนะครับที่สำคัญที่สุดที่อยากจะให้ตุนเพราะว่ามันมีประโยชน์ทางยาด้วยนอกจากจะช่วยปรุงรสอาหารให้อร่อยแล้วยังจะช่วยสุขภาพท่านผู้ชมได้อีกด้วยอย่างกานพลูเนี่ยเป็นอะไรที่ antioxidant สูงที่สุดเลยถ้าเกิดท่านผู้ชมจะกินกานพลูขอให้เด็ดกินแค่เสี้ยวของเม็ดมันนะครับมันจะมาเป็นคล้ายๆเป็นดอกให้เด็ดกินแค่เสี้ยวแล้วมันก็จะทำให้ทั้งปากท่านผู้ชมรู้สึกสดชื่นรู้สึกเหมือนกินมิ้นท์อันเนี้ย antioxidant สูงมากแต่บางคนแพ้ต้องระวังนะสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะรู้ว่าวันๆหนึ่งผมกินอะไรใช้ชีวิตยังไงมีเมนูอะไรแนะนำบ้าง subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งช่องนี้ไว้นะครับและใน Facebook Coach Bank ก็ติดตามได้ในนั้นจะมีเตือนความจำว่าคนที่เป็นโรคนู้นโรคนี้แล้วควรที่จะใช้ชีวิตยังไงเพื่อกลับสู่ธรรมชาติมากที่สุดช่องนี้เราใช้อาหารเป็นยาธรรมชาติบำบัดเป็นหนทางของดร.แบงค์เลยครับหาข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาให้ท่านผู้ชมฟังง่ายๆกันมีช่วงสัมภาษณ์คนดังด้วยคุณจ๋าวีแกนเป็นเจ้าของร้านอาหารถึงหกสาขาอยากจะฟังจากปากคนที่กินมังสวิรัติเองเลยว่ารู้สึกเป็นยังไงอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไหมหรือว่าสุขภาพแข็งแรงผิวเป็นยังไงดูตรงนี้ได้เลยนะครับขอบอกว่าประโยชน์มันมหาศาลตามลิงก์ไปได้เลยครับสัมภาษณ์คุณจ๋าอาหารที่ไม่มีวันเสียอันดับแปดก็คือกาแฟสำเร็จ รูปท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบว่ากาแฟสำเร็จรูปที่ใครๆหลายคนนิยมดื่มกันทุกเช้าจริงๆแล้วมันไม่มีวันเสียนะถึงแม้ว่าจะแกะซองมันออกแล้วถ้ามันโดนน้ำมันจะเสียเร็วขึ้นทันทีคือต้องเก็บไว้แห้งๆนะครับที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่ากาแฟถูกผลิตขึ้นมาจากกระบวนการทำให้แห้งสารละลายกาแฟเข้มข้นที่ชงไว้แล้วล่วงหน้าจะถูกพ่นให้แห้งโดยใช้ลมร้อนเพื่อเปลี่ยนของเหลวให้เป็นผงละเอียดหรืออีกวิธีหนึ่งคือนำไปแช่แข็งและตากให้แห้งภายในตู้สูญญากาศ freeze dry ไม่ว่าจะโดยวิธีใดก็ตามเมื่อกระบวนการพวกนี้เสร็จสิ้นกาแฟสำเร็จรูปที่ได้ออกมาจะไม่สามารถเน่าเสียได้เลยถ้าวันสิ้นโลกมาถึงจริงๆการที่มีกาแฟดื่มทุกเช้าถือเป็นเรื่องน่าอภิรมย์ไม่น้อยนะครับสำหรับคนที่ติดกาเฟอีนแน่นอนว่าต้องไม่ดื่มมากเกินไปและที่สำคัญควรเป็นกาแฟดำไม่ใช่กาแฟใส่น้ำตาลใส่ครีมใส่นมข้นครีมเทียมมาการีนไม่ได้นะจะได้มีชีวิตชิลๆในวันสิ้นโลกไปตราบนานเท่านานครับอันดับที่เก้าที่ไม่มีวันเสียไม่มีวันบูดไม่มีวันเน่าคือโปรตีนเกษตรภาษาอังกฤษว่า textured vegetable protein ย่อสั้นๆว่า ที วี พี โปรตีนเกษตรแต่มันหมดอายุได้นี่คะถูกต้องครับท่านผู้ชมอันดับเก้าเนี่ยจัดเป็นสิ่งเดียวที่หมดอายุได้ถ้าเกิดเก็บรักษาแบบตามที่ผมบอกก็จะสามารถอยู่ได้นานกว่า ยี่สิบห้า ปีเลยดังนั้นถ้าเกิดวันสิ้นโลกเกิดขึ้นจริงสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์โปรตีนนี้ก็จะกลายเป็นอาหารหลักอย่างแน่นอนถ้ามีติดบ้านไว้อย่างน้อยคุณก็จะมีโปรตีนแบบเน้นๆกินไปอีก ยี่สิบห้า ปีเลยครับโดยทั่วไปแล้วนะโปรตีนเกษตรแบบเก็บได้นานทั้งหลายนั้นน่ะมักจะมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปแค่ข้อนี้ข้อเดียวก็สามารถเก็บไว้บริโภคนานกว่าเนื้อสัตว์ที่สำคัญไม่จำเป็นต้องแช่แข็งไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นด้วยครับโปรตีนเกษตรถูกคิดค้นครั้งแรกขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ เพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ทางเลือกเนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์อบแห้งทำจากถั่วเหลืองหรือว่าแป้งถั่วเหลืองพวกมันจึงมีอายุการเก็บรักษานานกว่าปกติแต่คุณจะต้องเก็บพวกมันไว้ในที่ปราศจากออกซิเจนด้วยอันนี้ห้ามลืมถ้าซีลถุงสูญญากาศได้ดีรับรองเลยว่าสามารถเก็บได้นานถึง ยี่สิบห้า ปีแน่นอนมีประโยชน์ต่อร่างกายไฟเบอร์เต็มๆโปรตีนสูงแล้วยังไปปรับฮอร์โมนให้ท่านผู้ชมด้วย coach bank มีคลิปที่ทำอาหารโดยใช้โปรตีนเกษตรนะครับดูตรงนี้ได้เลยเป็นไลฟ์สดกับอาจารย์ใจฟ้าที่มีประสบการณ์การทำอาหารมากว่า สี่สิบหก ปีมีเคล็ดลับเยอะแยะเลยนะครับคลิปนี้คุณค่าทางโภชนาการของมันประกอบด้วยโปรตีนจากพืช ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญโปรตีนจากถั่วเหลืองนั้นถือว่าเป็นคุณค่าทางโภชนาการที่สูงมากเพราะมันมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายครบทุกตัวโดยเฉพาะไลซีนดังนั้นถึงแม้ ที วี พี จะอยู่ไม่ได้ตลอดไป แต่ด้วยระยะเวลาเก็บรักษาที่ยาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี ก็เลยมองว่าเป็นเสบียงชั้นหนึ่งที่ต้องมีสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ในวันสิ้นโลกอย่างแน่นอน มีแถมสุดท้ายนะครับ บวกหนึ่งนั่นก็คือข้าวขาว อ้าว ข้าวขาวมันไม่ดีข้าวกล้องดีกว่าไม่ใช่เหรอคะ ใช่ครับข้าวกล้องมีสารอาหารมากกว่า แต่มันเสียง่ายข้าวขาวเก็บได้ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีเลยนะ ถ้าเก็บถูกวิธีรสชาติอาจจะเปลี่ยนนิดนึงเหมือนสไตล์ข้าวเก่าอะครับ แต่ก็กินได้มีวิธีกินข้าวขาวให้ก็คือต้องกินมาไม้ตามด้วย คนที่ไม่เคยกินมาไม้ลองดูคลิปนี้เลยครับ เจ็ด โรคที่มาไม้ช่วยได้ดีที่สุด กินมาไม้พร้อมข้าวขาว ท่านผู้ชมก็จะได้วิตามิน บี รวม ที่จะไปช่วยเมตาบอลิซึมคาร์โบไฮเดรตทำให้ย่อยแป้ง เอามาใช้เป็นพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณเลสบราวน์เคยกล่าวเอาไว้ว่า life has no limitations except the ones you make ชีวิตไม่มีข้อจำกัด ยกเว้นคุณจะสร้างมันขึ้น ไม่มีข้อจำกัดกับการรักษาสุขภาพอาหารที่ดีต่อร่างกายคุณมีเยอะมากในโลกใบนี้ ตัวผมเองก็ยังศึกษาไม่จบไม่สิ้น ถ้าท่านผู้ชมอยากจะสุขภาพดี สามารถทำได้เท่าที่คุณต้องการยังไม่มีข้อจำกัดเลยครับ สุดท้ายนี้ผมขอให้ท่านผู้ชมทุกคนสุขภาพแข็งแรงไกลโรคและเป็นเศรษฐีความสุขในทุกๆวัน อย่าลืมว่าการเป็นเศรษฐีความสุขไม่จำเป็นต้องใช้เงิน กับความรู้ที่ถูกต้องทันสมัยและเอาไปใช้ได้จริงในช่อง coach bank ฝากกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดวิชาการเข้าใจง่าย สาระดีๆ ที่ผมจะมอบให้หามาให้ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ